Yeah. Came at seventeen. Damn.
Give me my money. Give me my money.
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆน้องๆเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin นะครับสำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาบอกถึงสถานการณ์ของเหรียญสิบบาทนะครับของ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยซึ่งก็ต้อง มีแนวโน้มนะครับบอกว่ามีแนวโน้มต้องแสดงความยินดีกับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็นนักสะสมนะครับเพราะว่าไม่ว่าท่านจะเก็บเหรียญอะไรนะครับโดยเฉพาะเหรียญสิบบาทที่ครูโด่งเคยบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับว่าถ้าเจอเหรียญสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยถ้าเจอให้เก็บเลยเพราะว่าจะมีราคาขึ้นมาค่อนข้างจะสูงเกินหน้าเหรียญนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ เอ่ออย่างเพื่อนๆพี่ๆน้องทราบกันดีอยู่ครับว่าครูโด่งอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับหลายๆกลุ่มที่ครูโด่งอยู่นะครับตอนนี้ครูโด่งเริ่มเห็นมีการว่า นำเหรียญ ไม่ว่าจะเป็นพศ อะไรนะครับก็เริ่มนำมาจำหน่ายนะครับครูโด่งที่ครูโด่งเห็นนะครับเริ่มมีการนำออกมาจำหน่ายค่อนข้าง หลายเจ้านะครับแล้วที่สำคัญคือถ้าเกิดมีการเริ่มจำหน่ายนั่นหมายถึงว่ามีการซื้อแน่นอนเพราะว่าคนที่จำหน่ายออกไปแล้วยังไงก็ต้องซื้อแล้วการซื้อขายนะครับก็มีราคาเกินหน้าเหรียญ อย่างที่ครูโด่งบอกนะครับว่ามันเป็นโอกาสนะครับช่วงนั้นก็บอกให้เพื่อนๆพี่น้องเก็บเอาไว้นะครับเพราะว่าถ้าเก็บเอาไว้เจอโชคดีก็จะมีราคาเกินหน้าเหรียญเหมือนกันครับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าถ้าใคร ปัจจุบันยังหาได้เจอนะครับเก็บได้เก็บตอนนี้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องเห็นนะครับหรือว่าใครที่อยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยขึ้นสูง เกินหน้าเหรียญหลายๆเหรียญแล้วตอนนั้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ครูโด่งเคยบอกนะครับว่าจะมีราคาเกินหน้าเหรียญตอนนั้นก็โดนคอมเมนต์ว่าปั่นราคาบ้างอะไรบ้างพอต่อมาแล้วก็บอกว่าปี สี่สิบสอง บ้างเพราะว่าพวกนี้เป็นเหรียญที่หายากนะครับโดยเฉพาะเหรียญที่อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านเหรียญตอนนี้ลองดูนะครับเจ้านี้ก็ขายปี สามสี่นะครับเหรียญตกแล้วเหรียญหนึ่งก็อยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับสองเหรียญร้อยหรือว่า เจ้าอื่น บางเจ้านะครับก็นำเหรียญนี้ไป รวมกันหลายๆเหรียญหลายๆพศนะครับเพื่อมาจำหน่าย สำหรับเพื่อนๆที่เห็นอยู่นี่เป็นเหรียญพระเศียรเล็กทั้งหมดนะครับเป็นเหรียญสิบบาทพระเศียรเล็กทั้งหมดก็ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่คือเหรียญพระเศียรเล็กทั้งหมด แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพศ อันนี้ก็ยังไม่ได้คัดเหมือนกัน กระปุกนี้นะครับยังไม่ได้คัดเหมือนกัน สำหรับเหรียญที่ครูโด่งบอกว่ามีราคานะครับมีหลายเหรียญเริ่มมีคือเป็นสัญญาณที่ดีครับแนวโน้มเป็นสัญญาณที่ดีอย่างกับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญ สี่สี่ เห็นไหมเอ่ยเนี่ย เดี๋ยวนะครับขยับให้เพื่อนๆพี่น้องดูนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เนี่ยอันนี้ก็เกินหน้าเหรียญแล้วราคาเกินหน้าเหรียญอันนี้ก็ สามสี่ สามสี่นี่ก็ตกเหรียญละห้าสิบบาทนะครับ ตอนนี้ทุกเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าเริ่มมีราคานะครับปีสี่สามปีสามสี่โดยเฉพาะปีสี่หนึ่ง สี่สองเนี่ยปีสามหกพวกนี้มีราคาเกินหน้าเหรียญแล้วอย่างที่เคยบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนนะครับ แล้วมาคลิปนี้ครูโด่งมาแจ้งสถานการณ์ให้กับเพื่อนๆพี่น้องๆได้ทราบเลยนะครับว่ามีการซื้อขายกันแล้วนะครับถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีแล้วก็โอกาสที่ดีเพราะว่ามีการซื้อขายกันจริงนะครับเศรษฐกิจเริ่มดีแล้วเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้ากำลังหมดจากระบบหมุนเวียนนะครับจากตอนแรกว่าเขาจะหมดจากไตรมาสหนึ่งของปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับตอนนี้ด้วยสถานการณ์โควิดด้วยอะไรด้วยก็เลยทำให้คนเขา ไม่ค่อยได้เก็บนะครับไม่ค่อยได้เก็บแล้วก็ทางโรงกษาปณ์ก็เก็บเหรียญนี้ชะลอการเก็บนะครับแต่ตอนนี้เริ่มเก็บแล้วก็เริ่มมีราคา นี่ครับผมนี่คือสิ่งดีๆที่ครูโด่งอยากจะมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับปัจจุบันครูโด่งพูดได้เลยเหรียญปีลึกๆเนี่ยหาได้ยากมากๆนะครับโดยเฉพาะเหรียญพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับเหรียญพระเศียรเล็กแบบนี้จะหาได้ยากถ้าเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องมีโอกาสเจอนะครับแล้วยังไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินจริงๆเนี่ยครูโด่งแนะนำให้เก็บแบบนี้นะครับเก็บแบบนี้ของครูโด่งก็เก็บไว้แบบนี้แหละแต่อันนี้คือส่วนน้อยนะครับ สมัยนั้นก็แลกออกมาค่อนข้างเยอะเดี๋ยววันหน้าจะมาทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับว่า เหรียญอะไรที่มันสูงขึ้นมามากๆแน่นอน นี่คือเหรียญแล้วก็เป็นข้อมูลดีๆที่ครูโด่งจะมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับว่า เตรียมเฮ เหรียญสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าเริ่มมีราคาทุกพศ ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่น้องอย่าลืมนะครับถ้าเกิดใครไปจ่ายตลาดจ่ายตลาดแล้วมีตังทอนมาเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเบื้องต้นเก็บเอาไว้ก่อนก็ถือว่าเป็นการออมอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเกิดจำเป็นที่ต้องใช้ก็ใช้ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ถ้ามีโอกาสเก็บเก็บได้นะครับ เพราะมีราคาเกินหน้าเหรียญสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุข อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.